ต้องลองแล้ว OSK ชาเขียวแท้จากญี่ปุ่น
จิบฟินฟินๆแถมมีกลิ่นใหม่ หอมหมื่นลี้ เขาจะมีทั้งรส original
โนหนึ่งในใจ
ชาเขียวผสมข้าวคั่วเจนไมชา ชาเขียวดอกมะลิ และชาเขียวหอมหมื่นลี้
ที่หอมละมุนมาก
แบรนด์นี้เขาอยู่มานานกว่า เก้าสิบ ปี
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็กินได้
เขามีขายที่ไทยด้วย
อ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาลองชงให้ดู
เลือกเป็นชาเขียว original ละกัน อันดับแรกก็ใส่น้ำร้อนเข้าไปค่ะ
จากนั้นก็ใส่ถุงชา ขยับขยับถุงชาไปมาแบบนี้ น้ำก็เปลี่ยนสีแล้ว และนี่ได้มาแล้วชาเขียวของเรา บอกเลยนะว่ารสชาติดีมาก
มาลองชาเขียวกลิ่นดอกหอมหมื่นลี้กันบ้าง
ตัวนี้ใครๆก็พูดถึงเพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องความหอม นี่เป็นกลิ่นใหม่และรสชาติใหม่ของเขาเลย แถมเป็นเจ้าเดียวในไทยด้วยที่มีรสชาตินี้ พูดแบบไม่อวยเลยนะ ชงเสร็จกลิ่นหอมฟุ้งบ้าน รสชาติดีจิบฟินฟิน
รสนี้ก็ต้องลอง
ชาเขียวญี่ปุ่นผสมข้าวคั่วเจนไมชา
ชงกับน้ำร้อนอร่อยหอมข้าวคั่ว รสนี้ก็ห้ามพลาด ชาเขียวดอกมะลิ อร่อยกลมกล่อมกลิ่นมะลิฟินสุด
หรือจะ create เมนูแบบเย็นได้ตามใจชอบ
และเขาก็มีชาเขียวแบบผงด้วยนะ ทุกคนตอนนี้เขามีโปรอยู่
หาซื้อได้ตามพิกัดที่แปะไว้ให้นะ